สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมบูมนะครับจาก Microsoft Thailand ครับ
ผมอินดี้จาก Microsoft Thailand ครับ วันนี้เราจะมาพาไปรู้จักกับแอปพลิเคชัน หรือว่าส่วนเสริมของ Microsoft Teams ที่จะช่วยให้การทำงานง่ายยิ่งขึ้น วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับแอปที่ชื่อว่า Polly ครับ ใช่ไหมครับพี่บูม
ใช่ครับ คือ Polly เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นแอปที่ underrated มาก ๆ เลยนะฮะ เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งที่เราทำการคุยในแชทเนี่ยแล้วเราอยากจะถามความคิดเห็นของทีมเนี่ย วิธีเก่า ๆ ก็คือว่าเราจะถามในแชทไปเลยว่าแบบ เราจะจัดสมมุตินะฮะ เราจะจัด virtual offsite เราจะถามไปในแชทเลยว่าเราจะจัด virtual offsite วันไหนดี ทีนี้ด้วยความที่คำถามมันเปิดเนี่ย ทุกคนก็จะเข้ามาพิมพ์ตัวเองแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนคือสิ่งที่เป็นวันที่ทุกคนต้องการแบบมากที่สุดนะฮะแอปตัวนี้เนี่ยก็จะมาช่วยให้ทุกคนสามารถที่จะทำโพลสอบถามความคิดเห็นของทีม แล้วก็เลือก option ที่ดีที่สุดได้ในการที่จะไปทำ action ในต่อไปนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาโชว์ให้ดูในสอง scenario ก็คือใน scenario ที่มีการคุยในกลุ่มที่เป็น chat group แล้วก็ scenario ที่มีการจัด meeting นะฮะ ซึ่งใน scenario ที่การทำแชทเนี่ยก็คือเราจะเรียกมันว่า meeting เอ่อ messaging extension นะครับ การทำตรงนี้ก็จะเห็นว่าโอเคผมล็อกอินเข้ามาเป็น Diego นะครับ แล้วก็ Alex เขาก็ทักมา ทีนี้ Diego ก็ตอบกลับไปว่าแบบอยากจะทำโพลเพื่อเลือกวันที่ดีที่สุดในการทำ virtual offsite นะฮะเขาก็สามารถเข้ามาที่จุด สาม จุดตรงนี้ครับ แล้วก็ search app ที่เรียกว่า Polly นะครับ ซึ่งจะบอกว่า Polly เนี่ยมันเป็นแค่หนึ่งทางเลือก เรามีอีกหลายทางเลือกเลย เช่น Microsoft Form เราก็ search เราก็ใช้ฟังก์ชันเดียวกันได้ แต่ผมขอโชว์เป็น Polly แล้วกันนะครับ ผมก็กดเลือก Polly เข้าไปแบบนี้ <coughs> ทีเนี้ยมันก็จะมีหน้าตาของเจ้าแอป Polly นี้ขึ้นมาแล้ว แล้วเราก็ allow permission ให้ Polly เนี่ยเข้ามา interact กับทีมของเรานะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไร อันนี้ก็ท่านใดที่มี account อยู่แล้ว ก็สามารถที่จะใช้ account ตัวเองได้ เพราะว่า capacity ในการใช้ account ของ Polly ที่เรามี license เนี่ยมันก็จะสูงกว่าเวอร์ชันที่เป็นฟรีที่ผมมีนะฮะ จะเห็นว่าผมเนี่ยมีโอกาสใช้งานได้ ยี่สิบห้า monthly responses ก็แปลว่าผมสามารถทำโพลได้ ยี่สิบห้า คน แต่ท่านใดที่มี license Polly อยู่แล้ว จะไม่มี limit หรือถ้าเกิดไม่ถนัด Polly ใช้เป็น Microsoft Form ก็ไม่ได้มี limit เหมือนกันนะครับ ทีเนี้ยเขาก็จะถามว่า audience ของเราคือใคร ก็เป็น meeting attendee เป็น coworker หรือเป็น student ก็ได้ ถ้าเรามี template เราก็เลือกจากตรงนี้ แต่เนี้ยผมอยากทำโพลง่ายๆ ผมก็กด create new เฉยๆ แล้วก็เลือกเป็น question แบบนี้นะครับ ก็จะมีหน้าต่างเข้ามาให้เราพิมพ์เพื่อถามความคิดเห็นของทีมเรา เช่น what date is the best day for virtual offsite in Q เอ่อ คิว หนึ่ง แบบนี้ ผมก็จะพิมพ์วันที่ไปก็คือเป็นวันที่ ยี่สิบหก Feb ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด Feb ซึ่งเป็นวันเสาร์หรือไม่ก็วันที่สอง March สมมุติผมมีสักสี่ตัวเลือกแล้วกันกับสาม ทีนี้เราก็ make sure ว่าเราเลือกฟีเจอร์ที่ถูกต้องนะฮะก็คือว่า ให้ตอบแค่ หนึ่ง choice ต่อหนึ่งคนก็คือจะไม่ต้องติ๊กอันนี้นะฮะแต่ว่าทุกคนต้องตอบก็เป็น require แล้วก็ audience ถ้าวันพวกนี้ไม่เลือกเอ่อไม่ถนัดเนี่ยก็สามารถให้เขา add choice ตัวเองเข้ามาได้ หรือจะให้คอมเมนต์ก็ได้นะฮะแต่ว่าเนื่องจากเรามีสมาชิกในทีมอยู่แค่ห้าคนเนี่ย ก็คือมีให้เลือกแค่สี่วันแล้วก็ require แล้วก็เลือกได้แค่หนึ่งวันต่อหนึ่งคนนะครับ อ่ะเอางี้ดีกว่าผมขอให้เลือกเป็น multiple vote แล้วกันเผื่อต้องการหาวันที่มันตรงที่สุดสำหรับทุกคน ก็คือพอเสร็จปุ๊บเราก็กด send now ทีนี้หลังบ้านก็คือว่า Microsoft Teams เนี่ยจะไปดึงโพลเนี้ยเพื่อเข้ามาตอบเพื่อเข้ามายิงคำถามให้กับเราในแชทเลย โดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็กด send เข้าไป ทีเนี้ย มันก็มีการ add poll to chat เสร็จเรียบร้อยละ Diego added Polly to chat นะครับ รอสักพักหนึ่งคำถามมันก็จะเด้งขึ้นมา ทีนี้ Diego ในฐานะคนที่ถามเนี่ยเขาก็จะตอบก่อนว่าเฮ้ย ฉันว่างทุกวันเลยวันไหนก็ได้แล้วแต่สะดวกเขาก็ submit vote เข้าไปแบบนี้นะฮะ มันก็จะเด้งขึ้นมาแล้วว่ามีการตอบเข้ามาจาก Diego นะครับ เดี๋ยวผมจะให้น้องอินดี้ครับ ซึ่งสวมบทเป็นอเล็กซ์ในวันนี้เข้ามาตอบอ่าอเล็กซ์เข้ามาตอบแล้วว่าเขาว่างแค่ยี่สิบเจ็ดกับ ยี่สิบเจ็ดกุมภากับวันที่สองมีนานะฮะทีนี้ขอ
อยากเจอเร็วๆใช่
อยากเจอเร็วๆ โอ้โหคิดถึงขนาดนั้นโควิดไม่ทำงานด้วยกันนาน ทีนี้
<laughs>
ก็มาดูคนอื่นบ้างอีกคนหนึ่งอิซายาแล้วกัน เขาก็แบบจะเข้ามาแล้วก็เห็นในกลุ่มแชทกลุ่มเดียวกันเนี้ย ว่ามีใครตอบวันไหนเวลาไหนบ้าง แล้วก็ option ดีสุดคืออะไร ทีนี้เขาก็จะมาเลือกเขาแล้วว่าเฮ้ยฉันสะดวกวันที่สองวันที่สามอ่ะเร็วไปไม่ค่อยอยากเจอคนอื่นเท่าไหร่ <laughs> ก็ submit vote นะฮะ พอ submit vote ปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาแล้ว ก็จะเห็นว่า วันที่น่าจะดีที่สุดสำหรับทุกคนเนี่ยก็คือวันที่สองมีนา ถ้าอยากจะดูรายละเอียดก็กด view result ได้นะครับ มันก็จะให้ดูหน้าต่างที่ มีรายละเอียดเยอะที่สุดนะครับ ก็จะเห็นว่าทุกคนเห็นพ้องตรงกันว่าน่าจะวันที่สอง มีนาที่ทุกคนสามารถทำ virtual offsite ได้ แล้วก็เอาตรงเนี้ยไปทำกิจกรรมต่อๆได้นะฮะ เป็นไงบ้างครับอินดี้ ถูกใจไหมครับ
สุดยอดเลยครับ จริง ๆ แล้วตัวนี้นี่มีประโยชน์มากเลยนะ เวลาจะถามความคิดเห็น เวลา ทำทิ้งไว้ปุ๊บ แล้วก็ทุกคนก็มาโหวต โหวต โหวต โหวตกันใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นการนัดหมายแบบนี้
ใช่
หรือว่าจะเป็น อ่า ความคิดเห็นในเชิงงานแบบอื่น ๆ ด้วย ทีนี้
ใช่ก็คือก็คือว่าเวลาที่เราทำตัวนี้เนี่ยเราทำทิ้งไว้แล้วก็ให้คนมาทยอยตอบก็ได้นะครับ เมื่อกี้อินดี้จะพูดอะไรนะครับ
บอกว่าทีนี้แล้วเรามีในแชทแบบนี้แล้วเราสามารถขยายจักรวาล Polly ไปที่อื่นได้มาก มากน้อยแค่ไหนครับพี่บูม
ได้ครับ คืออันนี้เนี่ยเป็น scenario แรกที่ผมพูดให้ฟังเนาะคือการส่งเป็นแชททีนี้เรามาดูว่าสมมุติเราประชุมกันอยู่อย่างเงี้ยเราเราอยากจะทำ Polly เนี่ยเราทำยังไง ซึ่ง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูคือเดี๋ยวผมจะ join meeting ที่ผม create ไว้นะครับ เป็นลักษณะคล้ายๆกันเลย ก็คือการ join meeting เพื่อเลือกวันที่ในการทำ offsite ของเรา <laughs> ว่าวันไหนจะดีที่สุดนะครับ พอ join meeting เข้ามาผมจะเห็นว่า Alex เนี่ยอยู่ใน meeting แล้ว เดี๋ยวผมให้ Diego join meeting ด้วยแล้วกัน จะได้มีสมาชิกที่ join meeting เยอะขึ้นหน่อย แต่หลักการจะคล้ายๆกันเลยนะครับ ก็คือว่าเราเนี่ยสามารถที่จะ create meeting extension โดยที่มาที่ปุ่ม conversation ของเรา เวลาที่มี meeting เราก็จะมี meeting conversation อ่ะเนาะ แล้วเราก็สามารถกดจุด สาม จุดเนี้ย แล้วก็ search หา Polly ก็ได้ ก็กด find app อันนี้ผมมีอยู่แล้ว แต่ถ้าไม่มีก็พิมพ์ว่า Polly นะครับ ก็จะเจอ แล้วผมก็ add เข้าไป ทีนี้หลักการของมันก็จะคล้ายๆกันก็คือว่ามันจะเห็นว่าเนี่ยเราได้รับการตอบมาแล้วนะสามครั้งจาก ยี่สิบห้า ครั้งต่อเดือนในสิทธิ์ license ที่เรามี แต่ทีนี้ก็ยังมีโอกาสที่จะถามได้อยู่ ผมก็เหมือนเดิมครับ ก็กด create new เราจะทำเป็น quiz จะทำเป็น คิว แอนด์ เอ จะทำเป็น trivia ก็ได้นะฮะ เดี๋ยวผมขอลองตัวอย่างใหม่แล้วกันว่าเมื่อกี้ทำให้ดูเป็น question เดี๋ยวคราวนี้ขอลองเป็น quiz แล้วกัน โดยที่จะสอบถามความคิดเห็นของทุกคนว่า quiz to check เราถามความคิดเห็นของทุกคนว่าจัดวันไหนที่ดีที่สุดนะครับ ทีนี้เราจะมาเช็คดูว่าทุกคนเห็นพ้องต้องกันหรือเปล่าว่าวันไหนดีที่สุดนะครับ What date is the best for offsite คราวที่แล้วเนี่ยเราจะมีวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด อ่าแล้วก็เลือกเพิ่มเติมก็คือวันที่สองกับวันที่สามเนี่ยเราก็จะมาเลือกว่าอันไหนคือคำตอบที่ถูกนะครับ ก็คือสมมติว่าอันวันที่สองมีนาคือคำตอบที่ถูก แล้วก็ให้เลือกเป็น require คือทุกคนในที่นี้ต้องตอบ แล้วเราก็กด send เข้าไปนะครับ อย่าลืมว่าอันนี้มันจะแตกต่างกันเมื่อกี้ คืออันเนี้ยมันจะเป็น quiz และว่าให้มาเช็คทุกคนว่าได้ได้ดูคำตอบหรือเปล่าว่าอันไหนที่ดีที่สุดที่เราจะเลือกในการ off ทำ offsite นะฮะผมส่งไปแล้วฮะ ทีนี้เนี่ยท่านอื่นที่เข้ามาใน meeting เนี่ยผมเปลี่ยนเป็น account ของอิสยาแล้วกัน ก็จะเห็นว่ามันจะเด้งขึ้นมาใน meeting chat แบบนี้ ผมสามารถกด start quiz นะครับ แล้วก็มีคำถามเดียวคำถามไหนวันไหนที่เป็นวันที่ดีที่สุดในการทำ offsite ผมรู้คำตอบว่าวันที่สองนะครับ ก็กด submit ไปนะฮะ ทีนี้ผมในฐานะคนที่ตอบเนี่ย เข้ามา view result เนี่ยเอ่อมันก็คือจะยังไม่เห็นว่ามันมันคำตอบคืออะไรนะครับ ก็คือหลังจากที่เราปิดจบการประชุมไปแล้วเนี่ย เราจะเห็นคำตอบ แต่ว่าในที่เนี้ย ทุกคนก็สามารถเข้ามาตอบได้ปกตินะครับสำหรับคนที่เป็นคนที่คนที่เข้ามาใน meeting นี้ก็เข้ามากด start quiz แล้วก็เข้ามาตอบในสิ่งที่ต้องการได้นะฮะ แล้วเราก็จบการประชุม
ตอบถูกของรางวัลไหมครับพี่บูม
อยากได้อะไรครับอินดี้
อ่า อาจจะเป็นข้าวสักหนึ่งมื้อครับพี่บูม ไหนๆก็จะ offsite กันอยู่แล้วนะครับ
<laughs> เดี๋ยวจัดให้ครับ เดี๋ยวจัดให้ ก็อันนี้คือเบื้องต้นนะครับ
ได้เลยครับพี่
ว่าเวลาจบการประชุมแล้วเนี่ย มันก็จะโชว์ result ออกมาในหน้าต่างแชทนะครับ เดี๋ยวอันนี้เนี่ยผมขอ อย่างนี้แล้วกันว่า close quiz ไว้ก่อน ก็คือเราจบจบการจบการ จบการทำข้อสอบแล้ว แล้วเราก็มา view result นะฮะ แล้วก็จะเห็นว่าเมื่อกี้มีคนตอบทั้งหมด หนึ่งคน เอ่อ อันเนี้ยคนที่ตอบเนี่ยเขาก็จะมาเห็นว่าเขาตอบถูกหรือผิดนะฮะ ก็เป็นการ test แบบง่ายๆ ทีนี้ การที่เราจะทำ quiz เนี่ย อย่างที่ผมบอกคือว่าเรามีหลายแบบนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนไปลอง explore ดูว่ามีอะไรบ้าง มันจะมีทั้งการทำ คิว แอนด์ เอ การทำ quiz การถามคำถามทั่วๆไปหรือเป็น trivia ซึ่งวิธีการทำเนี่ย พอเรากด learn more เนี่ย มันก็จะอธิบายว่าในแต่ละฟีเจอร์ฟังก์ชันเนี่ยคืออะไรนะฮะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะบอกว่าถ้าไม่มี license ก็ใช้ได้ อย่างที่ผมบอกก็คือว่ามันจะ limit response ไว้ที่ ยี่สิบห้า ครั้งต่อเดือนนะครับ แต่ท่านใดที่มี license ก็ไปต่อ plugin ของตัวเอง แล้วก็สามารถใช้งานมันโดยตรงได้เลยนะฮะ เป็นไงบ้างครับอินดี้
สุดยอดเลยครับพี่บูม
เคลียร์ไหมครับการใช้งานทั้ง Meeting ทั้งแชทนะครับของตัวชิป
Polly เป็นตัวที่เก่งมากเลยใช่เลยครับ
ของ Polly ครับ
ครับจริงๆ
โอเคครับ
ถ้ามี limit เหมือนที่พี่บูมพูดถึงเนี่ย แสดงว่าเราสามารถ add แอปพลิเคชันอื่นเข้ามาทดแทนได้ด้วย อย่างเช่นโพลกับฟอร์มใช่ไหมครับพี่บูม
ใช่ครับ หลักการคล้ายๆกันเลยครับ ก็คือว่าเรากดจุดสามจุดเนี่ย แล้วเราอาจจะใช้คำว่า poll เนี่ย มันก็จะมีหลาย option ว่าจะเป็น write poll poll anywhere agile Polly ก็ได้ หรือถ้าเกิดท่านไหนที่ไม่มีlicense ก็กด form นะฮะ แล้วมันก็จะ สามารถที่ให้เราเนี่ย create เป็นคำถามที่ส่งไปในแชทคล้ายๆกับชิปเมื่อกี้เลย ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะไม่ได้จำกัด response ละว่าจะ response ได้กี่ครั้งต่อเดือน เพราะตัวนี้มันเป็น first party ของ Microsoft สามารถใช้งานได้เลยนะครับ
ครับ ยอดเยี่ยมครับพี่บูมวันนี้
ครับผมก็ขอบคุณที่รับชมอีก episode หนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวในครั้งต่อไปเราจะมีเรื่องอื่นที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังเช่นเดิม สำหรับวันนี้ตัวผมเองกับอินดี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ